สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำข้าวผัดพริกแกงนะครับผม มีข้าวนะครับผม ต้นหอม ไข่นะครับผม มีกุ้งนะครับ มะเขือ ถั่ว เห็ด มะเขือเทศนะครับผม ข้าวผัดพริกแกงกุ้งครับ ง่ายๆครับผม ไข่ลงครับ นำกุ้งลงครับ ผัดกุ้งให้สุกนะครับผม จากนั้นใส่ผักลงไปครับ จากนั้นใส่พริกแกงแดงนะครับผม ผัดครับ จากนั้นใส่ข้าวลงไปครับ ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ปรุงด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลนิดหนึ่งครับ ผัดให้เข้ากันนะครับผม ได้แล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ จานพร้อมเสิร์ฟครับ ทานคู่กับแตงนะครับผม เป็นหน้าด้วยต้นหอมครับ ได้แล้วครับผม ข้าวผัดพริกแกงกุ้งนะครับผม ง่ายๆครับ รวดเร็วครับ ทำตามได้เลยครับผม ขอตัวทานก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อคอยเป็นกำลังใจนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ